สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมแล้วก็เพื่อนๆ ที่มาให้กำลังใจมาดูคลิปกันต่อเนื่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ช่วงระยะหลังๆนี้ก็ทำแต่คลิปเป็นเหรียญนะครับ เป็นไม่ว่าจะเหรียญที่หมุนเวียนทั่วไปใน ที่ใช้กันไปในปัจจุบันหรือในอดีตนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ก็ทำทั้ง10 บาท 5 บาท 2 บาท 1 บาทเรื่อยๆกันมานะครับ อันนี้จะมา เอาเหรียญที่เราเคยใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ เมื่อในอดีตนะครับ ในอดีตเลยนะครับ ในอดีตเลยนะครับ แต่ยังเป็นของสมัยรัชกาลที่ 9 อยู่นะครับ ยังเป็นสมัยรัชกาลที่ 9 อยู่นะครับ ก็เป็นเหรียญในอดีตนะครับ เป็นเหรียญที่เราเคยใช้กันนะครับ จะบอกว่าเราเคยใช้กันก็ไม่ใช่ถูกแล้วเพราะว่าบางท่านก็ ไม่ได้ใช้นะครับบางท่านที่เกิดทันก็คงได้ใช้นะครับสำหรับเหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทตัวนี้คือเหรียญ5 บาทเหลี่ยมอ่ะเหรียญ5 บาทในตำนานนะเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมนะครับ ที่บอกว่าในตำนานคือเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมเนี่ย เป็นเหรียญที่มีการปลอมกันเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับในสมัยนั้นนะครับ เป็นตะกั่วนะครับเวลาเราโยนแล้วดังแปะแปะแปะไม่ดังกริ้งกริ้งกริ้งอะไรเงี้ยสังเกตกันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วปลอมกันเยอะมากนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ เมื่อตอน สมัยผมยังรุ่นอยู่เลย นะ ปลอมเยอะมากครับปลอมเยอะมากครับเหรียญ5 บาท คือถ้าได้เหรียญ5 บาท คือต้องดูแล้วดูอีกไม่ก็จับโยนดูว่า มันดังกริ้งหรือมันดังแปะแปะนะครับ แต่มันดังแปะแปะแสดงว่ามันเป็นตะกั่วนะครับ มันไม่ใช่โลหะนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญ5 บาทนะครับ นี่คือเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยม หลัง ครุฑนะครับ หลังครุฑนะครับ หลังพระครุฑนะครับ ปีพ.ศ. 2515 นะครับ นี่คือเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญผ่านการใช้งานแล้ว แต่ยังมีสภาพที่สวยๆนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ยังมีราคานะเหรียญนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่คือเหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมเมื่อในอดีตนะครับ สมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญแรกของประเทศไทยนะครับ เหรียญ5 บาทเหรียญแรกนะครับเหรียญ5 บาทเหรียญแรกนะครับ นะครับนี่ขอบนะฮะขอบก็เป็นขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบแล้วก็มี เก้าเหลี่ยมนะมีเก้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลาโดยรอบนะครับ ด้านหน้าก็เป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับนะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับนี่ครับ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลาโดยรอบนะครับนะครับนะครับ อย่างในเหรียญนะครับนี่ขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับนะครับพ.ศ. 2515นะครับ แล้วมีพญาครุฑผ่านะครับนะครับ นะครับ แล้วก็มีลายกระหนกขั้นนะครับลายกระหนกขั้นระหว่างด้านบนกับด้านล่างแล้วก็ด้านล่างก็มีความข้อความว่า บอกราคาว่า5 บาทนะครับนี่นะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญนะครับนะฮะเป็นเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญแรกเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดเดียวที่ เป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ ครับบางท่านก็อาจจะได้ใช้บางท่านก็อาจไม่ได้ใช้นะครับนะครับแบบเก้าเหรียญลักษณะของเหรียญนะเป็นโลหะนะครับ โลหะ เป็นโลหะคิวโปรนะครับคิวโปรนิกเกิลนะครับเนี่ยเป็นคิวโปรนิกเกิลนะประกอบด้วยทองแดงนะครับทองแดง 75% แล้วก็นิกเกิล 25% นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ9 กรัมนะครับ9 กรัมนะครับขนาดของเหรียญก็27 มิลนะครับ27 มิลนะครับคือเส้นผ่าศูนย์กลาง27 มิลนะครับนะครับ นะครับความหนาก็อยู่ประมาณ2 มิลนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ2 มิลนะครับ ผลิตเอาออกมาใช้เมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับ ผลิตออกมาใช้เมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับนะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหน้าไอ้ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับนะครับนะครับครับ ครับ สวยงามนะครับยังสวยงามอยู่นะครับด้านหลังก็เป็นรูปครุฑนะครับนะครับเบื้องบนก็มีรัฐบาลไทยอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีข้อความว่า5 บาทด้านล่างนะครับนะครับ อันนี้มีข้อมูลของผู้ออกแบบอยู่ครับผู้ออกแบบด้านหน้านะครับเป็นปั้นออกมาก็คือนายไพบูลย์นะครับนายไพบูลย์เมืองสมบูรณ์นะครับ ออกแบบจากกรมศิลปากรนะครับ และส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นนายสารนะครับนายสาร เทสศิรินะครับอยู่ที่กองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับนี่ทั้งสองท่านนี้เป็นคนออกแบบนะครับเป็นคนออกแบบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทเหรียญแรกรุ่นแรกนะครับของประเทศไทยนะครับ เป็นรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับเหรียญ5 บาทนะครับนี่นะครับ สภาพยังสวยนะครับสภาพยังสวยนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน คือเหรียญ UNC นะครับถ้าเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนี่อยู่ที่ประมาณ180 บาทนะครับอันนี้ราคาที่ผมบอกนี่ผมไม่ได้บอกรับซื้อนะครับ แล้วก็ในช่องก็ไม่รับซื้อทุกประการไม่รับซื้อรับขายทุกประการนะครับ แต่เหรียญราคาที่บอกสักครู่นี้คือราคาเหรียญ UNC ใหม่ๆนะครับ ที่เราสามารถไปซื้อมาได้มาเก็บจับจองนะครับ มาเก็บเป็นเจ้าของนะครับฉะนั้น เพื่อนๆบางท่านอยากสะสมเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยม เป็นเหรียญใหม่ๆ ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ยังมีเว็บที่เขาขายเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมที่เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานใหม่ๆเลย สนนราคาประมาณทั้ง180 บาทถึง200 บาทประมาณนั้นนะครับ ต่อ1เหรียญนะครับต่อ1เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่ราคา เหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่สูงนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ อันนี้ก็ บอกราคาให้ไม่ได้จริงๆนะครับว่าราคามันขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ คือถ้าบอกราคาไปมันจะกลายว่าผมไปตีราคาให้แล้วมันไม่ได้ราคาตามที่ผมบอก เพราะฉะนั้น ราคาของเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยมันไม่มีมันไม่มั่นคงมันไม่ ยังไงครับไม่เป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่าบางเหรียญเก่าบางเหรียญใหม่ไม่เท่ากันนะครับ สภาพเหรียญใหม่เก่าไม่เท่ากันฉะนั้น ถึงบอกราคาไม่ได้แล้วส่วนมากบอกราคาไปแล้วก็บางท่านก็จะหาว่า กดราคาหรืออะไรครับเหรียญผ่านการใช้งานราคาต่ำครับดังนั้นไม่ใช่กดราคานะครับ ถ้าจะให้เหรียญราคาดีคือสะสมเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน และถ้าจะเอาออกมาจำหน่าย มันยังมีราคานะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ประมาณสัก180 บาทอย่างที่บอกไปนะครับ180 บาทถึง200 บาทนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ9 บาทนะครับไอเหรียญ9เหลี่ยมนะครับเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมนะครับเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยม สมัยก่อนแล้วก็เหรียญแล้วก็เล่นเหรียญ9เหลี่ยมเหรียญ9เหลี่ยม5 บาท 9 เหลี่ยมนะครับนี่แต่เหรียญนี้ยังสภาพยังสวยนะครับ สภาพยังสวยมาก นะครับ ก็เป็นหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นหนึ่งเหรียญที่ยังน่าสะสมนะครับสำหรับเหรียญที่ ผ่านการใช้งานมานานมากนะครับหลายอายุแล้วครับหลายอายุหลายปีนะครับ นี่2515นี่2568นะครับ ก็ประมาณ50กว่าปีนะครับ53 ปีนะครับ53 ปี นะครับ เหรียญนี้มีอายุ53 ปีนะครับนี่ครับนะครับ ยังสวยงามมากนะครับยังสวยงามมากนะครับน่าสะสมนะครับน่าสะสมนะครับฉะนั้นเพื่อนๆจะหาสะสมนะครับ ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ว่าจะสะสมเหรียญผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานสภาพเหรียญมันก็จะแบบว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วครับไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ถ้าเหรียญผ่านไม่ผ่านการเหรียญผ่านการใช้งานมันก็จะไม่สมบูรณ์ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมันจะชัดมากนะครับจะไม่มีเนี่ยน่าจะชัดมากนะครับ ตัวหนังสือจะคมกริบกว่านี้และเงางามมากกว่านี้ฉะนั้น หาสะสมกันนะครับ หาสะสมกันนะครับ ยังพอหาสะสมได้นะครับ ตามเว็บนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ขอฝากไว้ครับ1เหรียญนะครับ ฝากไว้1เหรียญสำหรับเหรียญรัชกาลที่9นะครับเหรียญ5 บาทเหรียญแรกของประเทศไทยครับรัชกาลที่9นะครับเหรียญ5 บาท 9 เหรียญด้านหน้าเป็น รูปรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปพญาครุฑพ่านะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ถูกอกถูกใจชอบอกชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ